เอามาแล้วครับคนดูคลิปนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เสียงผมนะเนื่องจากว่าในคลิปนี้ผมใส่เสียงเอฟเฟกต์และอะไรเยอะเกินไป มันก็ฟังเสียงผมไปแบบนี้แล้วกันนะ มาถึงผมก็สับ Desert ยิงเลยเพื่อนร่วมทีมผมก็ดีดอะไรไม่รู้ผมก็เลยมองมันหนึ่งที มองเพราะความ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะตอนนี้ผมลุยเลยแล้วกัน มาถึงผมวิ่งไปคาดหวังเรื่องดูสิปรากฏว่าวิ่งไปอ้าวยืนนิ่งไม่เป็นไรเพลงสุดมันยังคงดำเนินต่อก็ยิงยิงเข้าไปเอาเข้าไปแตกหนึ่งเอาแตกสองหนึ่งเอาไม่แตกเอาไปเม็ดหนึ่งส่วนเพื่อนผมก็ย่อให้ผมก็กระโดดข้ามตูดหนึ่งทียิงคอนเทนเนอร์เล่นไปด้วย คอนเทนเนอร์เซนเตอร์เฮ้ย ตาที่สองเปิดมาเห็นไหมผมก็เลย วิ่งหน้าตั้งออกไปหาที่ตรงนี้เปิดนะเปิดหรือยังวะยังไม่เปิดเปิดดิที่ผมเปิดแล้วเมื่อกี้เห็นที่มันเปิดผมก็วิ่งไปหามันนะแต่เหมือนรอบเนี้ย ผมวิ่งไปมีคนขยับฮะแต่พอมันเห็นผมก็เลยเปิดงัดหัวมันตัวแตกผมพูดมัวตัวแล้วมันก็ยิงคนที่ยืนนิ่งตัวแตกไปอีกคนแล้วที่คนที่ยืนนิ่งโดนผมฆ่าไปเนี่ย แน่นอนผมก็วิ่งเหยียบหัวศพแม่งเลย จากนั้นเราก็ได้สองฮะ แต่ตาที่สามหลังจากที่ผมนั้น รอทีมนู้นเลือกปืนเสร็จ หลังจากที่เขาเลือกปืนเสร็จได้ตรงนี้ใกล้ไอ้โดมที่ล้อมรอบเราใกล้เปิดเนี่ย
ปรับเสียง normal ดีกว่า
ผมก็เตรียมตัวพร้อมจะลุยแล้วฮะแต่ที่ตรงนี้เปิดผมก็วิ่งใส่แล้ว
<laughs>
นี่ถ้าผมได้วิ่งเข้าไปผมมันติดคอนเทนเนอร์วิ่งติดคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ที่ ผมก็ได้กระโดดลงไปแล้วก็ได้ยิงสู้กับตัวแคลรี่ด้านล่างเนี่ย แต่ก็ที่กระโดดแล้วไปยิงสู้ตัวแคลรี่ด้านผมก็โดนตัวนึงยิงฮะก็คือตัวบักทุงทุงแล้วผมก็โดนไอ้เคลลี่ลอยหลังตาย จากนั้นไอ้เพื่อนร่วมทีมผมมันก็ย่อไอ้พวกนี้ทำให้ผมโคตรจะโมโหสุดๆเลยสุดๆถึงสุดๆมากมาย แล้วผมก็ได้แต่
หมดความอดทน
ดูมันซ้ำศพผมฮะผมก็ได้ทำอะไรไม่ได้ที่ผมโคตรโมโหนะเว้ยแต่เสียงในคลิปมันเบาเกินไปฮะ
เดี๋ยวมึง
ตะโกนแล้วนะไอ้พวกนั้นพยายามจะฆ่าตัวตายเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมผมชนะฮะ รูปยูทูบเบอร์หรือเปล่านะที่เรารู้ว่าเจอคู่แข่งอะไรเงี้ย
เลอะบัตรแล้วใช่ไหม
จากนั้นผมก็ได้แต่ดูแม่งย่อให้ผมก็เลยเปลี่ยนไปได้เมื่อกี้ในเกมผมคือเปิดไมค์ใส่มันแล้วด่าแล้วนั่นน่ะ แบบมันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโดนผมแน่โดนกูแน่แล้วจากนั้นก็เตรียมลุยฮะ
แต่เป็น
มาถึงผมก็ได้หยิบปืนพาราฟอร์มแล้วก็เก็บแล้วก็กระโดดแล้วนี่ ทัศยะพุ่งมา เดี๋ยวเจอกัน มาเลยมาเลย หายไม่เจอข้างหลังเข้าหลังเข้ามาดิวะเอ้ยหลบทันนะมึงเกือบตายไอ้ทุงเอ้าไม่โดนอีกไม่เป็นไรหลบได้อย่างน้อยกูไม่ตาย อยู่ไหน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 เอ้ย เพื่อนกูไปย่อย มันอีกแล้วอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย มาแล้วจังหวะนี้ต้องเก็บไอ้เชลลี่ให้ได้อย่างน้อย
ตายอะไรกันนั่นเนี่ย
มาดิอุ๊ยจะตายจะตายไม่เป็นไรเอาสวนสวนเรียบร้อยแตกหนึ่งเอาที่ทุงทุงมาเอาดิเอาเอ้ยโอ้ชิ
เฮ้ย โอ้ยไม่โดนหัววะ โอ้ยมาดิเพิ่งจะเรียนรู้วิธีสับ
แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรอีกตาหนึ่ง
อะไรไม่ต้องมายุ่งเลยไม่
มาต่อยทำไม ต่อยทำไมถ้าตาที่ผมตัดออกไปนะครับก็
เปิดไมค์เพลินนะคนดูบริลืมไปถ้าเปิดไมค์แล้วเสียงเกมมันจะหาย
จบเหมือนเดิมครับเพื่อนผมชนะให้ศัตรูมันย่อให้ศัตรูง่ายๆ นั่นแหละแล้วมาลุยกันต่อแต่นั้นผมก็ได้สับ Barrett สับ Barrett ยิงอัดเข้าไปที่ ice wall มันฮะกายทะลุแต่มันก็ได้กระโดดลงมาแล้วผมนั้นโดน Barrett ยิง แต่ผมก็ได้มาจุกตรงนี้ฮะ ผมก็เลยซับหน้ามาดิ ยิงอีกนะแตก โดนแตกอีกตัวนึงมา ยิงทะลุ ice wall ไปโดนหนึ่งเม็ด
เฮ้ยมันไม่ตายมันเกือบตาย
ยิงอีกเม็ดเกือบตายแล้วแต่ผมก็ตาย โคตรโมโหตอนช็อตนี้ผมโมโหมากๆเลยนะ
ยิง
แล้วแบบว่าเหมือนในคลิปแบบผมเกือบทุบแล้วนะแบบเกือบทุบปึ๊บปังปังปังเลยอะ
ดูมัน
ปังปังปังกระมังสักผ่าแล้วที่นี่มันก็ยืนเหมือนเดิมอะโอ้ยชิบหายพูดคำหยาบอ๋อ รัวๆเลย แล้วผมก็ได้กดอีโมจิหน้านิ่งๆใส่ประมาณว่าโอ้ย นี่นี่แล้วผมก็เปิดไมค์พูดกับมันนะ ว่าแบบทำไมไม่ยิงอย่าไปย่อให้มันย่อทำไมมึงผมก็ด่ามันสารพัดเลยฮะพอดีมันไปย่อให้สุดท้ายมันก็ตายเองอะ
ไม่ไงเดี๋ยว
คือมันเป็นอะไรที่น่าโมโหมากเว้ยกับการที่ผมต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ย ดูดิน่ะ กูต้องมาดูมันอย่างเงี้ยหน้ามันไส้ชิบกายเลยผมบอกตรงๆ
กูขอให้มึงโดนเหลี่ยม ไอ้ทงทงฟังยิงมันหน่อยเงินจะไม่ดีไม่รู้คิดอะไรอยู่
อ่ะตบเข้าไปตบมือเข้าไป
เหมือนไส้
มันตบมือให้กันกูหมั่นไส้มันมากเลยครับตอนนี้จังหวะนี้คือจังหวะที่ผมหมั่นไส้มันสุดๆเลย
กดเสียงใส่กู
โคตรน่าเบื่อจังหวะเนี้ย
ทุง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 
กูต้องมาดูมันแล้วมันก็ไม่ยอมแล้วมันก็
กดได้คนเดียวเลยปะ
กดเสียงทุงๆใส่ผมฮะ
Tung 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 sahur.
มันกดใส่ผมแล้วผมเลยกดคืนแล้วมันก็เลยหัวเราะใส่ผม ผมก็เลย
เสียงมันคุ้นแสดงว่าแม่งนี่
ด่าเถียงมาเลยมึงขำอะไรมึงตลกอะไรมึงอะไรเงี้ย
รู้แล้ว หัวเราะ เชิญมึงแพ้ก็แพ้ออกวงเลยออกวงเลยเอาเลยเอาให้แพ้เลยอย่าอยู่ในวงออกไปออกไป
ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงแล้ว ท้ายมันก็โดนวงบีบตายอ่ะ
อย่างนั้นแหละออกไปตายเลยจะอยู่ทำไมออกไป
ผมลุ้นอยู่นะว่ามันจะโดนวงบีบแต่ผมก็บอกออกไปให้วงบีบออกไปให้วงบีบแล้วมันก็ออกไปให้วงบีบตายจริงๆฮะนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเรียบร้อยมันออกไปตาย
อย่างนั้นแหละ มา กี้ชนะ
และทีมศัตรูก็
ไปกับสอง
และศัตรูก็รอดนั่นเอง
มาขอบคุณที่ตายให้
นั่นคือ
แผนเดิมผมจะไม่ออกไปสู้เด็ดขาดรู้ดีว่าสัตว์จะ
จุดจบที่น่าโมโหมาก ดังนั้นผมก็เลยต้องจำใจ
ผมก็จะ
ทำแบบเดิมอะจุกหลัง
ตั้งไอ้วอลแล้วก็จูตรงนี้แหละ
ice wall แต่เหมือนรอบนี้มันจะไม่เหมือนเดิมสิครับ
สองลูกไป คอยจู
ไอ้ผมมาจุกเนี่ยมันผมเสีย
มาแล้ว
ice wall PVC มาตั้งไม่โดนไอ้ตั้งมัน
เข้ามาเลย
ตั้งไม่ตรงจุดเดิม เสียไปสองลูกเลยหรือลูกเดียวมันก็เลยกระโดดเข้ามาผมใช้เทคนิคเดิมฮะ
เอ้ย
แต่ปรากฏรอบนี้มันเข้ามาสองตัวมันไม่ได้เข้ามาทีละตัวรอบที่แล้วผมก็เลยโดนมันลุมยิงตายฮะอะไรอย่างที่เห็น
โอ้ย บาเลตสับ ผมรู้แต่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น
นี่คือจังหวะที่ผมโมโหนะ โมโหหลายรอบมาก <laughs> หมั่นไส้เพื่อนร่วมทีมมากสังเกตทุกคนสังเกตดีๆผมรายงานไปแล้วแหละ
อีกแล้วแม่งเปิดไปแล้วเสียงเกมจะหาย
แล้วมันก็ขึ้นข้อความจริงๆด้วยว่าตั้งใจยอมแพ้
ไม่เป็นไรคนดูก็ทนทนไปเถอะเพราะว่ารอบนี้ผมอาจจะหัวร้อนนิดนึงตอนเนี้ยหัวผมเนี่ยสามารถแบบว่าทำให้เหล็กหลอมละลายได้เลยตายมึงตายแน่มึงตายมึงตาย
มันขึ้นสีฟ้า คือรายงานสำเร็จแต่ก็มันไม่ขึ้น
อ๋อสู้แล้วสู้แล้วสวนแล้วจังหวะนี้
ไอ้เนี่ยไอ้ทุงวางประตูมันจะเหลี่ยมนะมันจะเหลี่ยมเพื่อนร่วมทีมผมอาจจะยิงเพื่อนร่วมทีม
เดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวเขาเล็งหัวหรอก
แล้วผมก็
เรียบร้อย
โผล่ไปยิงฟรีฮะ
ไอ้นี่มันเหลี่ยมเตอร์จริงๆ
ปังเรียบร้อยฮะ หนุ่มก็บ่นไปเลยว่าไอ้เชี่ยนี่มันเหลี่ยมจริงๆฮะ
ราชายิงหัวกูก็เคยมีคิดว่ามีคนเดียวแล้วไง
นั่นแหละฮะ จบหมดปัญหา
กูระเบื่อเพื่อนร่วมทีมแบบนี้ คือผมได้ดูสักดาปะแบบว่าตาที่มันลื่นๆไหลๆหน่อย ไอ้น้องคนนี้แหละผมบอกว่ามันเลี้ยนดิจะไปเลี้ยนมันผมแล้วแกล้งเมินไม่คุยกับมันไม่มาทำอะไรกับผม มาฮะหวังแรงเริ่มตึงคนก็เริ่มตึงอะไรก็เริ่ม เฮ้ยมันมีรายงานอยู่แล้วเจตนาโยนเกมตั้งใจยอมแพ้ โอเครายงานเรียบร้อยแจ้งเตือนสำเร็จขอบคุณสำหรับคำรายงานของคุณเราด้วยดำเนินการเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้เล่นที่รายงานเรียบร้อย <laughs> โดนมึงโดนแน่ที่รายงานแล้วขึ้นด้วย <laughs> มึงตายมึงตาย โดนแบน
และนี่ก็คือตาที่สองครับทุกคนสังเกตตอนที่ผมซูมอะเพื่อนร่วมทีมผมหาย
ตึงไปหมดแล้วมันแค่ อ๋อเอาออกเฉย
ผมเล่นกับน้องผู้หญิงคนนึงฮะแต่มันก็
แต่ว่าทิ้งกูรักกรรมคนเดียวโอ้โห
มันออกอะมันกวนตีนอะดูดิ
ฮะมันเลื้อนจริงๆนะ
สังเกตนะมันตายไม่คือยังไม่ได้เล่นสักตานะเพิ่งเข้ามามันออก
โอ้แล้วกูต้องแอคเสียงเหรอแอคเสียงเราทำไม
ผมบ่นอยู่นะผมบ่นแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์
ไม่ได้ เอ้ย แตก
จะเปิดทำไมให้ใครได้ยินล่ะเออ
damage เยอะ
ใช่ไหม
เลือดเยอะ ไม่จำเป็น
นะก็ดูไปแล้วกัน
20% damage เนี่ย
มาถึง damage มาหนึ่งเลยก็เอาเก็บตัว
damage ช่องไหนเนี่ย
แต่รอบนี้ก็ตึงมืออยู่นะผมก็คือตึงมืออยู่นะใช้ได้
damage เป็นร้อยเลย ว่า
คนเดียวเนี่ย
มา
สองสี่ตัวไม่ว่าออกไปแล้ว
แล้วจะมาเล่นดูแพ้เล่นคนเดียวเอาเพื่อนมามันก็ต้องออกทิ้งเราอยู่คนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรายงานใหม่เดี๋ยวค่อยรายงาน
ผมไม่ต้องดู ผมดูหัวแล้วกัน ดูจังหวะที่ผมพยายามแบบว่า
โดนไป 14 damage เจ็บอยู่นะ
ยิงให้สร้าง damage นะผมพยายามจะเข้าไปชิดเก็บสังเกตได้นะผมวิ่งอ้อมผมเปิดแบบ
อ้อมปลาแล้วอ้อมไปใส่มันก็
ไอ้จิ
ว่าอะไรหัวขึ้นมันแอะ
ว่าแพ้แบบขึ้นกับความเร็วในการ reload เนี่ย แล้วผมตายมาซ้ำศพแล้ว
กดอีโมจิร้องไห้ใช่เอากดผิดด้วยไปกดอีโมจิตกใจ
ผมจึงได้โมโหไงถึงได้โมโห ดูดิดูดิ ทุกคนดูนะผมบอกว่าตอนนี้คือแบบว่าผมอยากจะฆ่าล้างโคตรมันแล้วแต่ว่าทำมันไม่ได้ เพราะผมมาคนเดียวไงผมมาคนเดียวทำไงได้อะ
อะไรนักหนาวะ โอ้ยเบื่อว่ะแม่ง
น่ะแตก
อยากจะปลด
มาถึงก็แตกเลยฮะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคน
โอ้ยอีกแล้ว
ใจร้ายอย่างเธอ
โอ้ยต้องมายืนตรงนี้อีก
ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียวกลับมาภาคต่อ รอบสองก็สับยิงเสิร์ฟยิงสับหมัดสับยิงเหมือนเดิมฮะ เรื่องนี้ฮะผมก็ แบบว่าผมไม่อยากจะวิ่งขึ้นข้างบนแล้วผมวิ่งไหลกลางแม่งเลยแต่สิ่งที่ผมเจอคืออย่างที่เห็นนะโดนลุมยิงยับยับเลย ซ้ายขวาหน้าหลัง ผมก็เลยใช้ซองควงเปิดระยะไกล ช็อตเมื่อกี้มันสนใจเอฟเฟกต์ไฟฮะ คือตอนนี้ผมไม่ไหวจริงๆผมโคตรโมโหเลยจังหวะเนี้ย โคตรโมโหเลยโมโหสัสๆเลยด้วย
ได้มึงโดนกูแน่เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนกู เตรียมตัวเลยมึงอ่ะ มา
แล้วผมเริ่มโมโหแล้วทนไม่ไหวผมก็เปิดร่าง berserk ฮะ
เตรียมตัวลุยมานี่เพลงหลัง background อย่างมันมา
ถึงขั้นจอไฟไหม้เลยเชียว
อยู่ไหนเจอกู
ผมก็เลยเตรียมบู๊อะเตรียมบู๊ล้างผลาญเลย
โดนแน่ไม่รอดหรอกมานี่อยู่ไหนวะ
แล้วผมก็ว่าเล่นแบบว่าเล่นแบบเอาจริงเลยอะเจอผมก็สับยิงสับยิงอย่างเดียวแต่รอบนี้
เฮ้ยอยู่ไหนเสียงที่แบบจะเริ่มมีต้องเป็นอะไรนะ เมื่อกี้โดนเพื่อนร่วมทีมยืนไม่ยอมมา
ข้อเสียผมคือผมโดนลูกตา
เอามาดิเอ้ยหลบได้มึงรอดตัวอยู่ไหน
ดูดิ สังเกตดิ ผมพันยาเลือดน้อยผมก็จะรอแต่มันก็จะยิงเพิ่มเข้ามา
เอ้ารอดอีกแหมมึงเก่งเกินเก่งเสียงเลย
กดพอดีเนี่ยไม่ได้
เอามา
ไม่ทันอะดูดิเสียยาไปสองกล่องเลือดนิดเดียว
เพื่อนกูไม่ยอมมึงจะย่อมันกูก็โดนลุม
ผมก็แบบโอ้ย
มาบอกมาดิ
เย้ยอะไรผมก็ควักใจนะ
มาดิ อ้าว
แต่ที่ผมวอร์ม
ตายดิเอาดิโอ้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ยิงไอ้วอลเข้ามา
ย เออเดี๋ยวก็เอามาตัดเนี่ย
ไอ้จังหวะไอ้วอลผม มันก็ล้าผมมาล้า
ตัด แตก
มาดีแล้ว แตกแล้วแล้วผมก็กระโดดออกมาแล้วผมก็ยิงลองยิงแล้วแล้วก็
ผมโดน งานแน่
กระโดดทะลุไอ้
ยิง
เฮีย
วอลอ่ะ
ไปฮะ
นายโดนเกมด้วยแพ้
แล้วก็ตัดมาช็อตนี้แหละ
กล่องแม่ง
ยอมแพ้
คือตานี้ก็
ตกลงเรียบร้อย
ไหนอีกโอ้ย
แพ้แหละ
โดนไอ้สัตว์ไม่รอด
ผมจำไม่ได้มันซ้ำศพหรือเปล่าตานี้คือตาท้าย
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ แล้วผมก็โดนย่อใส่ไปหนึ่งอัตรา แล้วก็
โอเค
โอเค
จบฮะ
เสร็จแล้ว
ค่ะขอจบเพียงเท่านี้ทุกอย่างโคตรไวเลย
จบสั้นๆเลยนะ
โอ้ยกูระเบื่อ
โอเคครับเป็นไงกันบ้างกับคลิปของผม